สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะมาประกาศกิจกรรม 2 อย่างนะครับผมแต่ว่าอันนี้เอาอันแรกก่อนนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น ที่โพสถามเอาไว้นะครับว่าคอนเทนต์สายฟรีเนี่ยอยากให้เล่นอาชีพไหนนะครับผม ก็ได้ข้อสรุปไปแล้วว่า FB ครับผม ดาบเวทนะครับ 42% ของคะแนนทั้งหมด นะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะเล่นเป็น FB นะครับผม แล้วก็ส่วนอาชีพอื่นเนี่ยบอกตรงว่าไม่ต้องเสียใจเนาะ อาจจะมีคอนเทนต์แนวนี้รีมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ก็น่าจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับสำหรับอาชีพอื่นเนาะเพราะว่าแอดจะเปิดให้โหวตอย่างนี้แหละนะครับ จะเปิดให้โหวตอย่างนี้แหละว่าอยากให้เล่นอาชีพอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครรออาชีพอื่นอยู่ก็รอหน่อยแล้วกันนะครับ FB นะครับ สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้กำลังเวลอยู่นะครับผม คอนเทนต์สายฟรีเนี่ย จะมาคลิปแรกก็คือพรุ่งนี้ นะครับ คลิปแรกจะมาพรุ่งนี้เนาะ เพราะนั้นก็รอหน่อยแล้วกันนะ กำลังเวลอยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่งได้เวล47เองนะ แล้วก็ บอกอย่างหนึ่งว่ามีพรีเมียมนะครับ ตามที่เคยโพสถามไปไว้นะครับผม มีพรีเมียมนะครับ พรีเมียมอันนี้นะครับ เป็นพรีเมียม แพลตินัม นะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันจะไม่ได้เพิ่ม stack นะครับผม แต่ว่ามันจะคูณEP คูณ skill นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการเลยคือ warp ครับผมนะมัน warp ไวนะครับ เวลาเราเดิน quest เนี่ยเราจะไวมากนะครับ โอเคนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือแอดจะไม่ปลดสมุดนะครับ ตัว AB ตัวนี้จะไม่ปลดสมุด เพราะว่าสมุดของ ID หลักเนี่ย แอดทำ stack โจมตีไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปลดออกมาเนี่ยรับรองเลยว่าทั้งแอมนะทั้งคลีทั้งเพเนเนี่ยมาเพียบนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะแบบ stack มันจะโกงชาวบ้านไปเวลา เล่นตามนะครับ แอดจะไม่ปลด สมุดนะ แต่จะปลดปีก นะครับผม แอดจะปลดปีกนะ เพราะว่าปีกมันไม่รวมกัน เนาะ สัตว์เลี้ยง แอดจะไม่ใส่นะครับผม เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของตัวชิวอ่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงเลเวล20นะครับ แต่ถ้าหากว่าจะใส่เนี่ยก็คือจะซื้อใหม่เลยนะครับ ก็คือจะซื้อใหม่เลย พวกนี้คือเอามาเลี้ยงตั้งแต่เลเวล1นะครับ จะได้เท่าๆกันเนาะ โอเค นะครับผม ทีนี้นะครับ กิจกรรมอย่างต่อไปนะครับที่ จะมาให้ทุกคนเล่นกันนะครับผม เป็นกิจกรรม Valentine นะครับ กิจกรรม Valentine นะครับ ของแจกนะครับ เรามาดูของแจกก่อนดีกว่า นะ ของแจกกิจกรรม Valentine ครับผมมีเสื้อนะครับ เสื้อทั้งหมด 5 ตัวนะครับ มีเสื้อคาบาวทั้งหมด 5 ตัวนะครับ แอดจะแจกสำหรับผู้โชคดีนะ ส่วน อันดับที่1นะครับลำดับที่1ได้ทั้งเสื้อทั้งหมวกเลยนะ จะมีหมวกคาพาวแถมไปให้ด้วยนะครับผม อันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์จากทาง EE นะครับ ให้เสื้อแล้วก็หมวกมาแจกเนาะ ส่วนวิธีการเล่น นะครับวิธีการเล่นกิจกรรม ให้ทุกคนครับผมไปถ่ายรูปนะไปถ่ายรูปในเกม CabalMobile ครับถ่ายตรงไหนก็ได้นะไม่กำหนดแล้วเขียนแคปชั่นเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ นะครับ เขียนแคปชั่นไปในรูปนะวงเล็บนะครับเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะครับ แอดถูกใจอันไหนนะครับ5รางวัล นะครับ5รางวัล แอดถูกใจอันไหน5รางวัลนะครับรับของได้เลยนะเดี๋ยวแอดจะทักไปหลังไมค์นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมาประกาศผลแน่นอน นะว่าใครได้บ้าง นะครับผม โอเคครับแล้วก็ ที่โพสต์รูปนะครับที่โพสต์รูปนะอยู่หน้าเพจแอดนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปนะครับเข้าไปที่หน้าเพจแอดนะครับเอารูปไปโพสต์ไว้ที่ใต้โพสต์กิจกรรมนะเดี๋ยวแอดจะโพสต์ เป็นโพสต์กิจกรรมเอาไว้นะครับผมให้เอารูปอะไปแปะตรงนั้น นะครับผม ใคร ที่ได้รางวัล5รางวัลแรก นะครับผม ใครที่ได้รางวัลนะครับแอดจะติดต่อไปหลังไมค์ นะครับผมส่วน ถ้าไม่มีการตอบกลับ นะครับถ้าไม่มีการตอบกลับสมมุติว่าแอดทักไปแล้วไม่มีการตอบกลับนะครับ รางวัลเนี่ยจะถูกส่งไป คนถัดไปที่แอดชอบนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับนะวันนี้ มีเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับทุกคน